สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวรรค์กกอกนะคะ วันนี้เรามาดูการตัดต้นคูนกันนะคะนะ แล้วก็เราจะเอาท่อนคูนนะมาเคี้ยว เคี้ยวเป็นหมากเนาะค่ะเนาะ กว่าจะได้มานี่ลำบากมากเลยนะคะ ต้องไปตัดต้นมา แล้วก็มาเลื้อย เลื้อยอีก แล้วก็มาปอกเปลือกอีก โอ้ย เฮ็ดนาว่าเมื่อยเลย ตัดต้นคูนว่าเมื่อยกว่าอีกค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นพี่สาวสวรรค์นะคะ แล้วก็พี่เขยของสวรรค์เนาะ พี่เขยก็บอกว่าเหนื่อยอยู่นะคะ ทำนาเพิ่งจะเสร็จเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หญ้าก็ยังรกอยู่ เพิ่นก็อยากไปฉีดยามันสำปะหลังด้วย ใส่ปุ๋ยข้าวด้วย เพิ่นก็ไม่ค่อยว่างนะคะ แล้วก็ต้องมาตัดต้นคูนอีกนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำหมากเนาะ เคี้ยวกับหมากนะคะ คูนกินกับหมากค่ะพี่น้อง ก็ลำบาก กว่าจะได้ท่อนนึงนี่ลำบากนะคะ จะตัดเสร็จก็เอามาเลื่อย เลื่อยเป็นท่อนๆ เลื่อยเสร็จก็เอามาผ่าเนาะ ผ่ากาบมันออก เอาแต่แกนข้างใน แล้วก็เอาไปให้คนแก่เคี้ยวหมาก ว้า สมัยนี้บ่มีผู้ใดเคี้ยวแล้วค่ะ มีแต่คนแก่นะคะเคี้ยว ถ้าคนแก่ไม่อยู่แล้วก็ไม่มีใครเคี้ยวแล้วล่ะค่ะ รุ่นใหม่ๆ ก็จะไม่มีคนเคี้ยวแล้วนะคะ เอาไปทำหมากพลูเนาะค่ะเนาะ เคี้ยวหมากนะคะ ป้าค่อยเห็นงูอยู่ห้องน้ำอ่ะ นี่นะคะ พอเลื่อยเสร็จก็มาผ่าเนาะ ผ่าสดๆ เลยค่ะ ผ่าให้เบิ่งเลยค่ะ เอาแต่แกนข้างในนะคะ ข้างนอกไม่เอาเลย เอาแต่สีแดงๆ นะคะ สีแดงๆ ข้างในนะคะ ขาย ถ้าท่อนเล็กนี่ขายท่อนละ 20 บาท ถ้าท่อนใหญ่ขายท่อนละ 50 บาทนะคะ อันนี้ก็คงจะได้อยู่เนาะ ท่อนละ 50 บาทเนาะ ลุงเพิ่นบอกว่าจะได้อยู่บ่ ได้บ่แม่นได้ 20 บาทหนึ่งบอกว่าซั่น อันนี้ก็เป็นแกงคูนฝ้ายเลยค่ะ
แกงคูนฝ้ายสิเลย แกงคูนขัง
แกงคูนขัง อ้าว ต้นคูนขังเนาะค่ะเนาะ เวลาเคี้ยวแล้วมันจะอร่อย มันจะแซ่บค่ะ ผู้เฒ่ามากค่ะ
แกงคูนฝ้ายเจ้ามันแดง มันไม่ได้แดงเด้อ
พอดีน้าสาวเพิ่นอยากได้ แล้วก็เพิ่นจะกลับบ้านวันนี้นะคะ แล้วก็พี่เขยก็ไปตัดให้เพิ่นค่ะมื้อนี้ เอาไปกินหมากเนาะค่ะเนาะ คนเฒ่าคนแก่เพิ่นอยากได้ต้นคูนกินหมากนะคะ วันนี้สวรรค์จะไปบ้านหนองบ่อนะคะพี่น้อง วันนี้สวรรค์ก็ไปเอาหน่อไม้มาได้กระสอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ก็รอเอาต้นคูนอยู่ กว่าจะได้ 20 บาท ป้านเมื่อยป่านนี่ ตายห่า ตายแล้ว ตายแล้ว เมื่อยกะด้อกะเดี้ย ให้สวรรค์ไปหา สวรรค์ไม่ไปหาเนี่ย เราต้องเลาะออกนะคะ ผ่าเสร็จต้องมานั่งเลาะอีกนะคะ เลาะเข้าไปค่ะ เลาะเข้าไป กว่าจะได้ท่อนหนึ่ง
ไม่ใช่เลาะ ปอกเปลือก
อ้าว ปอกเปลือกบ่ โอ้ย บ้านกกอกเอิ้นว่าเลาะค่ะพี่น้อง เลาะแปลว่าปอกเปลือกนะคะ โอ้ บ่แม่นว่าเลาะเที่ยวนะคะ เลาะแปลว่าปอกเปลือกเนาะ อ้าว ผู้ไทยพัดเว้าเลาะ ผู้ไทยพัดเว้าเลาะ ลืม ลืม ลืมค่ะ ลืม ลืมว่าปอกเปลือกเนาะ ไม่ใช่เลาะ เลาะแปลว่าเดินเลาะเล่นเนาะ อันนี้เลาะแปลว่าปอกเปลือกค่ะ ความหมายคนละความหมายเนาะ พอเราได้ท่อนหนึ่งแล้วพี่เขยก็จะไปเลื่อยอีกนะคะ เลื่อยให้ได้ มันได้จักท่อนพี่เขยอย่างนี้นะ
ห้าหก เจ็ด ห้าหก
ห้าหกท่อนบุญน่ะ อุ้ย สาม ห้าท่อน
โอ้ย เอามาก็ได้ โอ้ย บ่แพ้อยู่หั่นนะ ยังมาเสียเที่ยวเสีย
ได้ไปแล้วสามท่อนนะคะ สองท่อนนั้นไม่เป็นค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ เอาไปทิ้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้สามท่อนค่ะ
โอ้ย ดังไฟ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสวรรค์นะคะเนาะ เดี๋ยวสวรรค์จะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ